สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนปรับให้ประเทศที่เราสร้างขึ้นกลายเป็นรัฐหุ่นเชิดนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องกดมาที่ ตรงนี้ก่อน กลับมาใหม่กลับมาใหม่ ตรงนี้นี่กดไป แล้วเราก็กดไปที่ อันข้างบน ก็เลือกมาสักอันหนึ่ง สักอันหนึ่งที่เราสร้างไว้แล้ว นี่ตรงข้างบนนี่นะ สักอันหนึ่งนี่นะ เช่นผมจะเลือกเป็น อันนี้ละกันนี่อันนี้ กดเข้าไป รอ โอเคมาละ เช่นผมจะเลือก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  อืมเอาประเทศไหนดีวะ อ่ะเอาประเทศนี้ละกัน นี่ ผมจะให้ประเทศ ไหนดีวะ แถวๆนี้นี่แหละทุกคน เอาอันไหนดีวะอันไหนดีวะอันไหนดีวะ อันไหนดีวะ นี่มันมั่วจนรั่วไปหมดเลยนี่หวะเออผมจะเอาประเทศเนี้ยเป็นรัฐหุ่นเชิดของประเทศอันไหนดีวะ อืมประเทศนี้ละกัน เอาประเทศเนี้ย เป็นผู้ปกครองรัฐหุ่นเชิด กดไปเรื่อยๆ แล้วลงมา ใช่ไหมนี่เอ้ยผมกดผิดทุกคน ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้เอออันนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ประเทศที่เราจะให้เป็นผู้ปกครองรัฐหุ่นเชิด กดมาที่อันนี้ จิ้มมาที่ประเทศ แล้วก็ กดจิ้มไปที่ปุ่มที่เรากด แล้วก็ลากมาใส่ แล้วก็กดจิ้มไปที่ประเทศนี้ แล้วก็ลากมาใส่ แล้วกดถูกไป ได้แล้ว ง่ายนิดเดียวอ่ะ ผมบอกแล้วว่ามันง่ายนิดเดียว เกมนี้มันง่ายๆเรื่องง่ายๆเลยแป๊บเดียวของโลกเด่นแล้วไม่อยากจะโม้อ่ะ ง่ายนิดเดียว เอาไปทำกันดูนะ เอาไปทำกันดู เกมนี้ง่ายนิดเดียวบอกเลย เกมนี้มันมันง่ายนิดเดียว บอกเลย